สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม SunlightSpermz นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมจะให้ทุกท่านคอมเมนต์คำถามเข้ามาฮะ ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะ คลิปอื่นผมไม่นับนะฮะ แล้วก็ Hashtag Q and A นะ ถ้าใครเขียนไม่เป็นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยนะอ่ะ อย่างเช่นคำถามว่า พี่ฟลุ๊คมีแฟนไหมอ่า สมมตินะ แอนพี่ฟลุ๊คมีแฟนไหมครับ แล้วก็ Hashtag Q and A นะฮะ <laughs> ความจริงมันเป็น Q and A ฮะ แต่ว่าผมกวนๆหน่อยไง เออ ก็เลย เออ แฮชแท็กนี้แล้วกัน Q ไอ Q N Q N A นะฮะ ก็ ก็ถามว่าทำไมถึงทำ Q and A นะ ก็เพราะว่ามันคือผมเคยพูดไว้ว่า เออ เนี่ย ห้าพัน sub ผมจะทำ Q and A นะ อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มันใกล้ที่จะ ห้าพัน แล้วไง เห็นไหม เออ อีกร้อยสอง sub มันก็ ห้าพัน แล้วฮะ ผมก็เลยทำไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะ เพราะว่าพอ ห้าพัน sub ปุ๊บจะได้ไม่ต้องมานั่งทำที่หลังไง มันเสียเวลานะฮะ ผมคิดว่า ห้าพัน sub นี่ผมที่ผมแจกแน่นอนน่าจะเป็น Texture Pack ของผมมั้ง Texture Pack Minecraft นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมให้สูเปมทำอยู่มั้ง เออ นะฮะ ก็แต่ส่วนเรื่องของแจกนี่อย่าเพิ่งถามดีกว่า เพราะว่าผมไม่มีตังค์นะ ผมเป็นแบบ เออ ผมจนนะ ผมไม่ได้รวยขนาดนั้นนะเว้ยที่ต้องแจกนู่นแจกนี่นะฮะ เออ ผมก็จนนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่มาใหม่ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ โอเค อย่าลืมมาคอมเมนต์คำถามเยอะๆนะฮะ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ